อีกแนวอีก
Thank you. Got some card.
แนวโอเคสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ
I'm so much.
วันนี้ฝนตกค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ วันศุกร์ยายพรหยุดงานศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ วันนี้เราก็จะไปเข้าเมืองพี่น้องตรงนี้พี่น้องฝนตกหิมะกัดสิละลายแล้วหิมะหมดสักทีเนาะ <laughs> เบิ่งแน่น่ะหิมะคันมันตกเบิดมื้อเนาะตกจังสิมันตกบ่แห้งคือบ้านเฮาเด้พี่น้องฝนอยู่นี่มันสิตกจังซี่ล่ะ ตกลิ่นๆจังซี่ล่ะก็แต่ก็ตกเบิดมื้อบ่มีตกแบบตกจากจากจากคือบ้านเฮาแหมเนี่ยตกเป็นตะรำคาญแต่แต่ว่าตกทั้งวันนะคะ แต่ก็ท่วมอยู่เด้อน้ำก็เยอะอยู่เด้อนี่เนาะตกแบบนี้ไม่ได้ตกแรงพี่น้อง หิมะก็เริ่มละลายแล้วฝนตกลงมามันก็จะละลายแล้วเมื่อวานนี่ย่างยากแห้งเอ้ยพี่น้องเอ้ยมันเป็นขี้ตมแหมมันเป็นแบบว่าขี้โคลนหิมะอะย่างกับแบบเป็นตะลื่นย่างยากขี้ตมเนี่ยพี่น้องเอาบรรยากาศฝนตกหลังหิมะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จื้นจื้นแบบนี้แล้วค่ะวันนี้เขาจะเข้าเมืองอุปซาลาค่ะวันหยุดกับบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องฝนตกก็ย่างบ่ได้บาดนี้ อยู่ในห้องก็เบื่อบาดมันเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องน้อยๆพี่น้อง <laughs> อ่าหาถิ่มขยะก่อนไปต่อนี่ฝนตกถังขยะ คุณชายลงไปถิ่มยายพรบ่ลงไปนะฝนมันตกไหม ชีวิตประจำวันก็จังซี่ล่ะพี่น้องอยู่เมืองนอกคันวันหยุดกะ เอาขยะมาถิ่ม ไปหา ซื้อของซื้อกับข้าวอาทิตย์ละเทื่อหรือสองอาทิตย์เทื่อก็แล้วไป เอคันมาซื้อนิดๆน้อยๆพวกยายพรก็ย่างมาแถวนี่แหละพี่น้องย่างมาแถวย่างมาแถวคูบห้างซุปเปอร์ใกล้ๆบ้านคันไปซื้อหลายๆก็ไปซื้อในห้างในเมืองถังขยะก็แยกถิ่มนะพี่น้องค่ะตรงโน้นตรงโน้นก็จะเป็นขวดพี่น้อง ขวดใสกับขวดขวดขุ่นกับถิ่มนำกันบ่ได้เด้พี่น้อง ขวดใสกับขวดสีก็ต้องแยกคนละถัง อ่าพลาสติกฝาเป็นพลาสติกเข้ากับมาถิ่มน้ำพลาสติก พี่น้องเอ้ย ฝาที่มันเป็นนั่นอลูมิเนียมอ่ะเฮาก็ถิ่มช่องอลูมิเนียมขวดก็เอาไปถิ่มหม้องขวดพี่น้องถิ่มร่วมกันบ่ได้ คันอยู่นี่เขาก็บ่ฮู้ดอกว่าไผถิ่มเนาะคันถิ่มผิดแต่ว่าคันอยู่บ้านพักเฮาคันอยู่บ้านเฮาเนี่ยเฮาถิ่มนี่เขาฮู้เลยว่าเป็นเฮา ถิ่มเขาก็สิปรับพี่น้องเอ้ยคันถิ่มผิดนะปรับค่ะ โอ้ยเนาะอยู่นี่ก็คือ ต้องทำตามกฎที่เขาวางไว้พี่น้องเอ๋ย ก็ดีอย่างเสียอย่างอ่ะล่ะเฮ็ดให้คนมีระเบียบ เนาะเขาก็เป็นมาตั้งแต่เกิดเนาะเขาก็เฮ็ดได้ และอีกอย่างประชากรเขาเจ้าน้อยก็ควบคุมได้เนาะ ทั้งประเทศประชากรแค่ สิบสองล้านคนพี่น้องเอ๋ย ประเทศเขาเจ้าใหญ่ก็พอๆกับประเทศไทยนั่นล่ะ เนื้อที่นะ ยายพรก็บ่ฮู้ว่าทำใดเนาะแต่เบิ่งแล้วก็กว้าง เอ่อประชากรแค่สิบสองล้านเบิดทั้งประเทศแหมพี่น้องแต่บ่ฮู้มันเพิ่มขึ้นบ่เด้อตอนนี้นะที่เท่าใดล่ะบ้านเฮาแค่อยู่ในกรุงเทพก็เจ็ด เจ็ดล้านแล้วเนาะเป็นสิบล้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอออยู่นี่ของเขาทั้งประเทศเห็นไหม มันก็เลยง่ายต่อการควบคุมคืออยู่ในระบบใดจังซี่นะพี่น้อง ก็สิมาเปรียบเทียบมันกันบ่ได้เนาะว่าเมืองไทยคือเฮ็ดบ่ได้เมืองนอกคือเฮ็ดได้มันมันแตกต่างกันค่ะเพราะประชากรเขาน้อย คือรัฐเขาก็ควบคุมได้ นี่จ้าบางนี่ก็กำลังสิสร้างบ้านอีกเด้อพี่น้องสร้างตึกสร้างบ้าน แต่กี้เป็นป่าเด้อแถวนี้เขามาสร้างเป็นเมืองพี่น้องเอ้ย เนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ บรรยากาศฝนตกฟังเบิ่งยายพรไปจมไปเนาะพี่น้องเนาะฟังยายพรจมไปบ่มีสาระหยังดอกค่ะไทยบรรยากาศ <laughs> ไม่ให้เบิ่งช่องนี้ไม่มีสาระนะคะ เอาตามสไตล์ ของเรานี่แหละ ชีวิตประจำวัน อืม ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้เบิ่งประสาทประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะ เนาะ ไป จังเฮาเคยเห็นจังซี่เนาะเขาเจ้าถ่ายลงเฮาก็โอ้ยอยากไปเด้อยากไปเที่ยว พอมาแล้วก็จังซี่มาเที่ยวมันโอเคอยู่พี่น้องคันมาอยู่นี่ก็ <laughs> ต้องปรับตัวปรับใจนะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มันก็จะแบบ คือแต่ว่าลำบากก็ลำบากแต่ว่าไม่ลำบากก็ไม่ลำบากนะพี่น้องเนาะ เราไม่ชินเราก็ต้องปรับตัวก่อน อืมถ้ามาเที่ยวนี่โอเคอะไรก็โอเคทุกอย่างแต่ถ้าเรามาอยู่นะเราก็ทำงานเสียภาษีถูกต้อง ทำทุกอย่างตามกฎของเขาเลยค่ะ คันเฮาอยู่ คันคนเพิ่นได้แฟนเลี้ยงได้ก็โอเคพี่น้องแฟนเขาเจ้าเงินหลายมีรายได้หลายเขาเจ้าก็ บ่ต้องเฮ็ดงานก็ได้แต่เฮา ก็อยากเฮ็ดงานหาเงินใช้ของเฮาเองเนาะงานน่ะมันมีพี่น้อง คันเฮาบ่เลือกงานน่ะนะมันมี งานน่ะมีถ้าเราไม่เลือกงานนะถ้าอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยงานเยอะพี่น้องจ๋า เออคันว่าอยู่นอกเมืองจะหางานยากแน่ จ้ะ ยิ่งงานดูแลคนแก่นี่เขาต้องการคนหลายพี่น้องอืมคันผู้ใดมาใหม่ก็พยายามเรียนให้จบเด้อจ้ะก็เรียนจบแล้วมีงานทำเลยนำโรงบาลนำหยังนี่เขารับ บ้านพักคนชราหรือว่านำโรงบาล พอเราไปฝึกงานแล้วเขาเจ้าก็รับทันทีเลยเลยพี่น้อง อ่าผู้ใดที่สิมา สายฝอทั้งหลายน่ะคันมาแล้วก็ฟ้าวพากันตั้งใจเรียนเด้อจ้า คันอายุยังน้อย ยายพรมาตอนอายุหลายแล้วพี่น้องก็เรียนเรียนบ่จบ <laughs> แต่ได้ทำงานแล้วก็โอ้ยก็เลยสมองก็บ่ค่อยไปปานใดบัดนี้ เพราะว่าอั่นโชคดีที่ได้ทำงานเพราะว่าอั่นยายพันธุ์พรทำของเอกชนเนาะบ้านพักคนชราของเอกชน ก็พอดีอั่นรู้จักกันกับเจ้าของเพิ่นก็เลยได้เฮ็ดอืมปกตินี่เขาเจ้าจะต้องเอาเรียนจบมานะคันของอั่น ของรัฐบาลน่ะคุณต้องมีใบประกาศประมาณนั้นจ้ะ คุณต้องเรียน แต่ซุมื้อนะแต่ก่อนน่ะบ่เป็นหยังก็คือฝึกได้จั่งซี้นะอบรมไปอบรมไปฝึกยายพรก็ไปอบรมไปฝึกน่ะค่ะแต่ว่าบ่ได้เรียนนั่นมีใบ certificate พี่น้องจ๋า เนี่ยเพราะว่าก็สิกลับไปอยู่ไทยแล้วเนาะ อ้ายเดี๋ยว ชักตา มันขับรถเร็วจังเลยเนี่ยนั่นเห็นบ่เถียงกันแล้วออกอากาศแล้วเด้บัดพี่น้อง เออเพราะว่าถนนมันลื่นอ่ะมันฝนตกอ่ะแล้วก็ถนนบ้านเขามันก็เป็นคดๆโค้งๆพี่น้องเอ้ย ไปละพี่น้องเดี๋ยวสิจ่มหลายกว่านี้ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า